สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งไก่บ้าน กำลังสิใหญ่ ไก่มันเป็นรุ่นไก่ขุน ยามมื้อเช้านี่พี่น้อง ถ้ามันแดดๆ จังซี่ เอาผ้าสแลนออกที่ปกมันไว้ยามมื้อคืน หมายความว่าครอบห้องมันไว้นี่ ครอบห้องไว้จังซี่ เปิดออกให้มันมาตากแดดเนี่ย เขาสิมาตากปีก ตากปีก เพื่อสิเอาความอบอุ่นของแสงแดด แต่ว่าห้องเฮา เฮาสิกั้นเป็นจังซี่ ยามมื้อคืนเฮาก็สิกั้น ส่วนห้องนี้ก็สิเป็นห้องห่าน ห้องข้างในก็สิเป็นห้องของไก่ แล้วข้างในอีกก็สิเป็นห้องไก่ ไก่ที่ลงจากอนุบาลใหม่ เฮาก็สิเอาใส่ห้องนี้ พอมันใหญ่แล้วเฮาก็ปล่อยโล่งเลย ปล่อยโล่ง ไก่ก็สิมีหม่องย่างได้ แล้วก็สิบ่เครียดพี่น้อง เบิ่ง สังเกตเบิ่ง เวลาเฮาปล่อยแล้ว เฮาให้อาหารแล้วแล้ว เขาสิพากันออกมาคุ้ยเขี่ยซุมอยู่ขี้ดิน เนี่ย อยู่ขี้ดินแล้วก็กลับมาตากปีกตากหยังอยู่แดด เนี่ย นี่คือวิถีของไก่ที่สังเกตได้ว่าซั่นไปว่าเลี้ยงไก่บ้านๆ แบบง่ายๆ ถึงสิขังแต่เขาบ่เครียด บ่เครียดหมายความว่ามีอาหารกิน มีน้ำให้กิน แล้วก็มีแดด เปิดคอกกะมีลมโกก จังซี่มันค่อยกะอยู่ได้พี่น้อง เบิ่ง เนี่ยเริ่มใหญ่แล้วเด้นี่ นี่ตัวนี้พอกิโลแล้วเด้นี่ ตัวนี้กิโลกว่าแล้วเด้นี่ กิโลแล้ว เนี่ย มันมี บ่แม่นว่าเฮาสิอันนี้เด้พี่น้อง เฮา บ่แม่นว่ารุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง คือแม่ใดฟักได้ฟักออกมาก่อนเฮาก็เก็บ เบิ่งสิพาไปเบิ่งอันที่เก็บได้ ลูกที่ฟักออกมาเก็บได้ใกล้สิพอ 100 แล้ว นี่ลูกไก่น้อย ลูกไก่ที่เฮาเก็บมาได้ แม่แต่ละแม่ที่ฟักออกมา เฮาก็ไปตรวจเบิ่งซุมื้อซุมื้อว่ามันได้จักโตจักโต เฮาก็แยกออกจากแม่เพื่อกัน หนึ่งแม่เหยียบ สองหมากิน กากิน เฮาก็สิเฮ็ดห้องกกไฟไว้จังซี่ ตัวใดที่มันยังอ่อนๆ อยู่ เฮาก็สิเอาไฟกกไว้ในรัง ส่วนใดที่มันแข็งแรงแน่ขึ้นมาแล้ว เขากินอาหารเป็นแล้ว เขาก็สิไปอยู่นำหมู่ เนี่ยพี่น้อง เก็บไปเก็บมา แต่ละตัวมันก็เลยใหญ่บ่ท่อกัน เนี่ย เฮาใช้วิธีฟักธรรมชาติ ใกล้สิฮอด 100 แล้ว พอฮอด 100 แล้วเฮาค่อย หรือว่าประมาณ 100 กว่าเฮาค่อยหยอดวัคซีนพร้อมกัน เฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง มันค่อยสิ ถ้าสิเอามาแล้วบ่ได้หยอดวัคซีน มันก็สิเป็นโรคเนาะ เอาเบิ่งพี่น้อง เลี้ยงไก่แบบง่ายๆ เลี้ยงไก่บ้าน ผู้ใดมักผู้ใดชอบอยากเอาไปทำตามก็บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เด้อจ้า หรือว่าอยากสิสอบถามอีหยังก็ถามมา ตอบได้ก็ตอบ ตอบบ่ได้ก็บ่ตอบ <laughs> เอาคลิปนี้เรื่องของไก่ค่ะ